สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ นี่ตัวอะไรคะ ตัวดำๆเนี่ย ตัวอะไรอะคะหืม น้องโอเลี้ยงเหรอคะ นี่คือกิจวัตรประจำวันนะคะ เวลา พ่อของเขานะคะ ไปทำความสะอาดห้องของเขานะคะ ก็ปล่อยให้น้องออกมาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะเอาลังมาให้หนึ่งลังนะคะ หนึ่งกล่องนั่นเอง เอามาให้น้องๆนะคะ ฝนเล็บนะ น้องๆอ่ะ เวลาออกข้างนอกนะคะ เขาก็จะมาฝนเล็บนะคะ ฝนเล็บเพื่อเป็นการ ออกกำลังกายค่ะ น้องนี่ น้องโอเลี้ยงค่ะ น้องโอเลี้ยงฝนเล็บอยู่นะคะ ฝนอย่างขมักเขม้นค่ะ ฝนอย่างตั้งอกตั้งใจแล้วนี่ใครเนี่ย ใครอะคะเนี่ย หืม น้องโอเล่ค่ะ น้องโอเล่ของเรานะคะ น้องโอเล่เป็นน้องตัวที่สองนะคะ ตัวแรกก็คือน้องโอเลี้ยงนะคะ น้องโอเลี้ยงตัวนี้นี่เอง กินเก่งมากๆค่ะ กินเก่งแล้วก็ตัวอ้วนนะคะ เวลาไปอุ้มเขานะคะ โอ้โห อ้วนมากเลย ตัวหนักมากเลยนะคะ น้องโอเลี้ยงนะคะ ตัวหนักกินเก่ง แสนซนขี้เล่นนะคะ นี่มาเล่นอยู่ข้างนอกคนเดียวนะคะ เล่นอยู่ในกล่องนี้ละค่ะ เล่นอยู่ในกล่องจนกว่าจะพอใจนะคะ คือเขาจะฝนเล็บของเขาอะค่ะ ฝนจนลังนะคะ พังหมดแล้วนะคะ ฝนไม่ใช่อะไรนะคะ ลังไม่พังเขาต้องฝนให้พังเลยนะคะ ไม่ใช่อะไรนะคะ เขาก็คือ เป็นการลับเล็บเพื่อไว้สำหรับคอย คู่ต่อสู้นะคะ แต่ปรากฏว่าในบ้านของเราไม่มีคู่ต่อสู้ให้เขาต่อสู้เลยนะคะ เขาก็ฝนเล็บไว้ อ่า อะไรนะ นี่นี่นี่ จัดการกับน้องคนนี้ นี่ไว้ต่อสู้กับน้องโอเล่เนี่ย เขาชอบทะเลาะกับน้องประจำเลย เจ้าโอเล่ โอเล่ พี่โอเลี้ยงอ่ะชอบมาทะเลาะ ไม่ใช่พี่โอเล่นะคะ พี่โอเลี้ยงสีดำๆอ่ะชอบมาทะเลาะกับน้อง อันนี้นะคะ เมื่อกี้เป็นน้องนุชสุดท้อง น้องโอลิฟนะคะ นั่งอยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่ พี่โอเล่ขึ้นมานั่งอยู่ข้างบนนะคะ ดิฉันถามว่าน้องเป็นอะไรอ่ะ งั้นเดี๋ยวดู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  เขาสะกิดพ่อของเขานะคะ สะกิดพ่อของเขาให้เล่นกับเขานะคะ พ่อของเขาดูอยู่ค่ะ นี่นี่นี่ ดูสิ ดูสิ ทำอะไรอ่ะ เออ ทำอะไรอ่ะครับ ทำอะไรอ่ะลูก นี่ น้องโอลิฟค่ะ น้องโอลิฟค่ะ น้องโอลิฟก็ไม่ค่อยจะรับประทานอาหารนะคะ น้องโอลิฟกับน้องโอเล่นะคะ ไม่ค่อยรับประทานอาหารเท่าไหร่ ตัวก็จะผอมๆหน่อยนะคะ นี่ น้องโอเลี้ยงของเรา เป็นไง โอเลี้ยงครับ เป็นไงครับ หืม หิวยังอ่ะ หิวยังอ่ะคะ รอเหรอ รอคุณพ่ออ่ะคะ หืม หิวกันแล้วเหรอ คุณพ่อเขาก็บอกว่าให้มาดูหน่อยนะคะ คุณพ่อเขาจะวางอาหารประจำจุดนะคะ ให้น้องตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สามนะคะ รับประทานตรงไหนบ้างนะคะ ถ้าวางไม่ตรงจุดนะคะ เขาจะไม่รับประทานค่ะ คุณพ่อเขาก็เลยให้มาดูนะคะว่าต้องวางตรงไหนนะคะ น้องโอเลี้ยงนะคะ วางมุมทางด้าน ซ้ายมือนะคะ นี่ซ้ายมือ แล้วก็น้องโอลิฟก็อยู่ขวามือ น้องโอเล่ก็อยู่ชิดทางข้างขวาเลยค่ะ น้องๆก็รับประทานอาหารอยู่นะคะ นี่ขึ้นมาอยู่บนนี้อีกแล้วเนี่ย ใครอะเนี่ย ใครอะครับ ขึ้นมาทำอะไรอะครับบนเนี้ย ลงไปรับประทานอาหารแล้วครับ อืม น้องโอลิฟก็ขึ้นมานั่งมองอยู่เนี่ย น้องไปรับประทานอาหารแล้วค่ะ ไปเร็ว คุณพ่อวางอาหารไว้ให้แล้ว ลงไปรับประทานอาหารกันเลยค่ะ ดูท้องของน้องนะคะ ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย ก็ถามคุณพ่อของเขาว่าทำไมท้องของน้องเนี่ย มันป่องขึ้นมาอย่างนี้ พ่อเขาบอกว่าไม่มีอะไรนะคะ แต่ดิฉัน อืม แปลกใจ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะไส้เลื่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือมองอยู่นานแล้วนะคะ ว่าทำไมท้องของน้องถึงได้ป่องจังเลย น้องเป็นน้องผู้ชายนะคะ น้องโอเล่เนี่ย น้องเป็นน้องผู้ชาย แต่พ่อเขาบอกว่าน้องไม่ได้มีอะไรนะคะ น้องผิวขาว ใต้ท้องของน้องก็เลยสีแดงๆ แต่ดิฉันน่ะไม่ได้มองว่าใต้ท้องเขาสีแดง แต่มองว่าเขาอะทำไมใต้ท้องอะที่สีแดงๆอะมันถึงป่องออกมา ดิฉันก็สงสัยว่าทำไมถึงป่อง ดิฉันก็ถามเห็นไหมคะ ป่องๆอยู่ ดิฉันสงสัยว่าอาจจะเป็นไส้เลื่อนหรือเปล่า แต่ว่า อืม ก็แปลกใจอะค่ะ แต่ก็พยายามหาคำตอบอยู่นะคะว่าเป็นเพราะอะไรนี่ น้องโอลิฟมองตลอดเลย มองอะไรอะคะลูก อืม มองอะไรอะคะ นี่ น้องโอเล่ครับ น้องโอเล่ครับดูท้องน้องดิ อืม ท้องของน้องอ่ะ เห็นไหมอ่ะห้อย มา อืม ไปสะกิดพ่อเขาอีกแล้วอ่ะ จะให้พ่อเขาเล่นด้วยอ่ะ อืม น้องอ่ะ อืม <laughs> จะให้คุณพ่อเล่นด้วย เออ เออ ไปสะกิดสะกิด จะให้เล่นด้วยตลอดเลย น้องโอลิฟก็มองอยู่นะคะ ว่ามาเล่นกับน้องสิ มาเล่นกับน้อง นี่ น้องโอลิฟอ่ะจะออกข้างนอกตลอดนะคะ คุณพ่อเขาก็คอยเอาน้องนะคะ มาเล่นข้างนอกนะคะ ก็จะมาคอยพูดคุยกับน้องเขานะคะ แล้วก็น้องโอเล่เนี่ยหลังจากเล่นเสร็จแล้วเขาก็รีบกลับเข้าห้องนะคะ กลับเข้าห้องเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่จะรับประทานอาหารแล้วค่ะ แต่ละคนแต่ละตัวก็แต่ละมุมกันนะคะ กองใครกองของมันนะคะ ถ้าวางไม่ถูกเขาก็ไม่รับประทานนะคะ แต่ว่าถ้าวางไว้เยอะๆ น้องโอเลี้ยงเนี่ยนะคะ จะรับประทานหมดเลย น้องโอเลี้ยงก็เลย เอ่อ อ้วนกว่าคนอื่นเลยค่ะ เพราะว่าเวลาคนอื่นรับประทานไม่หมดนะคะ น้องโอเลี้ยงเหมาหมดเลยค่ะ น้องโอเลี้ยงเนี่ยกินเก่งจริงๆเลยค่ะ กินเก่งรับประทานเก่งมากๆ อ่าๆ ไปไหนไปไหน น้องโอเล่ไปแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับ อี พี นี้ก็นำความเป็นอยู่แล้วก็ความน่ารักของน้องๆนะคะ สามตัว สามพี่น้องนะคะ สามแสนซนนะคะ เอ่อ อยู่ด้วยกันก็ทะเลาะกันบ้างนะคะ มีงอนกันบ้าง มีดีกันบ้าง มีเล่นกันบ้างนะคะ แล้วก็ เหมือนกับคนนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันบ่อยๆ อยู่ด้วยกันมากๆนะคะ ก็จะคอยเกี่ยงกอยคอยทะเลาะกันนะคะ แต่ว่าพอเวลาห่างกันก็จะคิดถึงกันนะคะ เอ่อ เธอไม่อยู่ฉันคิดถึงเธอจังเลย แต่เธออยู่เนี่ยฉันละหงุดหงิดหงุดหงิด หาเรื่องทะเลาะกับเธอประจำเลย อืม แต่ไม่อยู่ก็ คิดถึง ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ เป็นไหมคะ เวลาพี่กับน้องนะคะ ที่สนิทสนมกันมากๆนะคะ อยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันทุกวันก็จะหงุดหงิดนะคะ ทะเลาะกันบ่อยนะคะ ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ แต่พอไม่เจอกันก็คิดถึงกันนะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ